สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก วันนี้เราเจอกันเวลา 5 โมงเย็นนะคะ ก็มาพร้อมกับตะกร้าใบสีขาวๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ เดินเลาะป่าข้างบ้านนะคะ เราจะหาผักป่าไปต้มจิ้มแจ่วกันจ้า ดูซิว่าเราจะได้ผักอะไรบ้าง ไปเก็บด้วยกันเลยนะคะ นี่จ้า ผักที่เรามาเก็บวันนี้ชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือผักกูดค่ะ กอนี้เราก็เก็บแค่นี้ก่อนนะคะ ต่อไปดูข้างๆ กันก็มีอีกหนึ่งกอ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ มาเก็บด้วยกันเลย เมื่อกี้นี่ลืมกดค่ะ นี่จ้ะ เราก็เหลือเขาไว้หน่อยหนึ่งนะคะ สวยมากๆ เลยค่ะ กอนี้เอาอีกตรงนี้ อีกตุมๆ นี้อีกหน่อยหนึ่งดีไหมคะ หรือเอาตรงอ่อนๆ ค่ะ นี่ ขออีก ขออีกสามก้านจ้ะ นี่ ได้แล้ว นี่ค่ะ นี้เราไปดูกันตรงป่าที่เขาขึ้นเยอะๆ นะว่าจะมีมากน้อยแค่ไหน แต่ก่อนเราจะไปขอเก็บผักชีล้อมหน่อยนะคะ นี่ เราจะเอาใบผักชีล้อมแบบนี้ ใบสวยๆ แบบนี้นะคะ นี่จ้ะ ผักชีล้อมแกงจืดอร่อยมากนะคะ แต่วันนี้เราไม่แกงจืดค่ะ เราจะทำต้มจิ้มแจ่ว บางคนเขาไม่ชอบ เขาบอกว่ากลิ่นแรงนะคะ นานๆ กินทีค่ะ ปีละครั้งละหน บางคนเขาก็ไม่กินเลยนะคะ ผักป่าเนี่ยค่ะ ก็บอกแล้วไงคะว่าปีละครั้งละหนเป็นยาด้วยค่ะ นี่ เราก็เก็บเอาก้านสวยๆ ใบสวยๆ แบบนี้ที่เขากำลังแบบเกิดมาอย่างนี้นะคะเนี่ย แบบนี้ค่ะ นี่ ได้ยินเสียงนกเจาะไหมคะ นกเจาะต้นไม้ค่ะ ป่ะ เราไปกันค่ะ ผักชีล้อมตรงนี้งามจ้า โอ้ย อันนี้เหมือนผักชีล้อมมาก แต่ไม่ใช่นะคะ นี่อย่าเก็บผิดเด้อ นั่นคือดอกไม้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ตรงนี้คือผักชีล้อม นี่ อันนี้คือผักชีล้อมค่ะ
เราไปดูผักกูดที่เราเคยเก็บนะคะ ว่าเขาเกิดหรือยัง เมื่อ 2-3 วันก่อนเดินไปดูเขายังไม่เกิดค่ะ แต่ 2-3 วันนี้ อากาศร้อนเขาอาจจะเกิดแล้วก็ได้ค่ะ อุ้ย ลมเย็นจ้า ลมเย็นแบบหนาวอะ่ะ พี่ๆ น้องๆ ที่มาเดินเก็บผักป่ากับคุณแม่น้องข้าวนี้เป็นผักป่าบ้านสวนนะคะ ก็วันนี้เราได้มาแล้วสองชนิดค่ะ คือผักชีล้อมกับผักกูดค่ะ นี้เรามาดูกันว่าผักกูดตรงนี้เกิดหรือยัง สงสัยจะยังไม่เกิดนะคะ ยังจ้า เพราะปกติเขาก็จะเกิดเนี่ย เขาก็กำลังจะเกิดแล้วแหละค่ะ แต่ว่ายังไม่โผล่ขึ้นมา ปกติเขาจะเกิดเดือนพฤษภานะคะ บริเวณนี้ เพราะว่ามันเป็นน้ำ เป็นพื้นที่ต่ำค่ะ เขาจะเกิดช้า ไม่เป็นไร งั้นเราก็ไปเก็บพอนคาสกันค่ะ ผักกาดน้ำ นี่ค่ะ ตรงนี้ผักกูดยังไม่เกิดนะคะ นี่เราไปเก็บผักกาดน้ำกัน ผักกาดน้ำก็กำลังจะโตค่ะ นี่มีให้เก็บไป <laughs> โตไม่ทันแล้วเปล่า นี่จ้า ก็มีผักชีล้อมด้วยนะคะ แถวนี้เต็มไปหมดเลยจ้ะเนี่ย แต่เราจะเอาผักกาดน้ำตรงนี้หน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ กำลังสวยนะคะ คือกำลังสวยขึ้นมาเท่านั้นเองอะยังไม่โผล่พ้นน้ำดีค่ะ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์อังกฤษนะคะสกูปโปเป็นแบบใบหนาค่ะ นี่ค่ะ วันก่อนมาเก็บลื่นตกค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้เราต้องคอยระวัง อากาศเย็นๆนะ เขาก็เหมือนแดงๆอยู่ค่ะยอดอ่ะ ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ที่ถนนไหมคะ นี่ พอละ คุณแม่ข้าวกลัวลื่นตกจ้ะ ไม่คุ้มจ้ะ ลื่นตกไม่คุ้ม ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาค่ะ ตรงนี้ก็ดูยอดงามนะ เอาถึงไหมอะ วางกล้องก่อนแล้วกัน มีอีกไหมผักกาดน้ำข้างคลองเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า ยังโตไม่ทันนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเก็บผักกาด ผักกาดน้ำอีกชนิดหนึ่งที่เขาจะอยู่บนบก เขาก็อยู่แถวเนี้ย นี่จ้ะ นี่ แบบนี้จ้า โตไวนะเนี่ย เขาจะต้นไม่ใหญ่หรอกค่ะ นี่ เรามาเก็บไปด้วยกัน อันนี้เป็นชนิดที่ 4 นะคะ ที่เราเก็บเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่น้องข้าวจะเขียนชื่อไว้ให้นะคะ เขียนชื่อเป็นภาษาเดนมาร์กค่ะ นี่ดอกเดซี่อันนี้แหละมั้งเนี่ยที่สกัดน้ำมันได้เนี่ยค่ะ สงสัยใช่ นี่ค่ะ เราเก็บผักกาดน้ำไปกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะต้มจิ้มแจ่วค่ะ เราทานดอกค่ะวันนี้ ตรงนี้เขาจะมีดอกแล้วค่ะ แต่ตรงส่วนริมน้ำนี่เขาจะยังไม่มีดอก นี่ เราเก็บก่อนที่คุณฝรั่งจะมาตัดนะคะ คุณแม่น้องข้าวเรียกว่าผักป่าหญ้ากินได้จ้า เพราะว่ามันอยู่ที่สนามหญ้าแล้วมันก็เยอะมาก แล้วเราก็ตัดนะคะ เป็นวัชพืชของเราค่ะ ไม่เคยรู้มาก่อนว่ากินได้จ้า ก็เรียนรู้จากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ นี่น้องกวางอะไรเขาก็มากินนะคะ กวางกระต่ายเนี่ยค่ะ สัตว์ต่างๆเขาก็มากินเหมือนกัน เราก็แบ่งกันกินค่ะ คนกินได้กระต่ายก็กินได้ กวางก็กินได้ค่ะ นี่ถ้าเอาไปใส่แกงอ่อมนะ ก็จะอร่อยมาก แต่ ทางเหนือเขาจะเรียกแกงเมืองนะคะ พี่น้องจ๋า ใครจะใส่แบบแกงใส่ปลาร้าใส่กะปิก็แล้วแต่นะคะ นี่ค่ะ แต่ที่บ้านนี้จะนิยมใช้ ที่บ้านไม่ค่อยกินปลาร้านะคะ คือ ไม่ใช่ กินไม่เป็นนะคะ หมายถึงว่า สูตรที่คุณแม่ทำให้กินน่ะ เป็นเพราะว่าแม่ทำปลาร้าไม่ค่อยเป็นนั่นเอง นี่ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อ เห็นไหมคะเนี่ย หรือว่า เป็นสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ ดูใบมันสิ มีใบกับไม่มีใบค่ะ นี่เราเก็บอีกนะคะ แต่ว่า แม่ทำปลาร้าไม่ค่อยเป็นก็เลยไม่ค่อยได้ทำกับข้าวแบบใส่ปลาร้าค่ะ นี่จ้ะ คือฝนไม่ตกมา หลายวันจ้าพี่น้องจ๋า ผักฟันสิงโตก็อย่างเยอะนะคะ แต่วันนี้ผักฟันสิงโตเดี๋ยวคุณแม่น้องข้าวจะพาไปเก็บลูกของเขานะคะ ที่เราจะแบบต้มกินได้ตั้งแต่รากเลยจ้ะ แถวนี้ก็มีลูกของเขาแต่ว่า มันจะเก็บยากหน่อยนึง เพราะว่าดินเขาแน่น อ่อนๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋าแบบนี้อ่ะ อันนี้อ่ะ ปอนคาร์ส อันนี้ก็เป็นตระกูลเดียวกับผักกาดน้ำแต่ว่าเป็นเขาขึ้นเนี่ยค่ะ กึ่งบกกึ่งน้ำในที่ชุ่มชื้นค่ะ อันนี้เรียนรู้มาจากคุณพี่วรุตานะคะ วรุตา Simple Life in Germany ค่ะ ต้องขอบคุณพี่วรุตามากๆเลยค่ะ ที่แบ่งปันความรู้ปีที่แล้วนะคะ คุณแม่น้องข้าวก็เลยเดินหาดูค่ะ เราได้ความรู้มาจากไหน จากพี่น้องคนไหน จาก YouTube อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ให้เครดิตเขาค่ะ เราไม่ copy ไอเดีย อะไรนะคะ จรรยาบรรณของ กฎชุมชนอะไรเนาะ นี่พี่น้องจ๋าสวยงามมาก ดอกเขาก็สวยสวยนะคะ เขาจะมีกลิ่นแบบผักกาดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ใครที่รู้จักอยู่แล้วก็ผ่านเนาะ ใครที่ยังไม่รู้จักก็อันนี้กินได้จ้า แต่ว่าคนที่รู้จักคนที่ชอบเนี่ย ถึงแม้จะรู้จักเขาก็ชอบดูเนาะ เพราะว่า เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เก็บแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกัน บางที่เขาก็จะอวบอ้วนนะ แต่ที่คุณแม่น้องข้าวมีมันก็ได้ประมาณนี้อะค่ะ มันไม่ได้อวบได้อ้วน ตรงนี้นี่เป็นบริเวณที่มีความชุ่มชื้นไม่ได้อยู่ติดน้ำไหลนะคะ ถ้าติดน้ำไหลเนี่ยเขาจะ อ้วนกว่านี้ค่ะ ดูสิ เนี่ยค่ะ อันนี้ ก็แต่งจานสลัดก็ได้นะคะ เก็บไปแบบนี้เนี่ย ถ้าไปแต่งจานสลัดกินสดก็คือจะต้องล้างน้ำเกลือเบกกิ้งโซดาฆ่าเชื้อนะคะ แต่ก็ไม่ต้องข้าวต้มจ้ะ ต้มโลดฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่มันอยู่อาจจะอยู่ในดินในอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็มองไม่เห็นนะคะ ถึงแม้ว่าที่บ้านไม่มีหมามาขี้มาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีกวางนะคะ วิ่งกันไปมากินหญ้าอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ธรรมชาติเนาะ นี่ค่ะ นี่ได้ปนๆมาแบบนี้นะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บตรงที่มันเป็นน้ำนะคะ ตรงนี้เราได้ดอกเขา
ส่วนที่เหลือขอตัดไปคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย